มาเอายังเอาเลยนะมาเอาแล้วกูยังไม่เห็นบทเลยเนี่ย เป็นอะไรอีกแล้วนะ
เฮ้ยอย่ายิ้มดิ
ไม่ได้ยิ้มไง
ไม่เอาไม่ยิ้ม
ฮัลโหลช่างนี่ผมเดวิดเองได้ไหม
ได้แต่มึงต้องจับกันได้มึงต้องจำไว้มึงชื่ออะไร
โอเค เล่นแล้วร้อนจริงเอาให้เสร็จเลย เดี๋ยวรอคนไปก่อนนะ
ไม่ต้องอายหรอก
FC เดี๋ยวไป FC เดี๋ยวมันรู้ว่าเราทำอะไรกันอยู่ไง
โอเค
มันต้องรอก่อน โอเค3 2ฮัลโหลช่างพจน์ใช่ไหมครับพจน์ไหนอะเดี๋ยวไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวก็เอา
ขออีกที เอ็งเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ยขออีกที
เอ้ย
ไปเลย
นี่เองเป็นอะไรอีกแล้วเหรอเจ้าม้าเหล็กของข้า ไม่รู้จะโทษช่างหรือโทษแกดีเนี่ยแกก็แก่แล้ว ช่างก็ปั้มเป๋อๆอีก เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าอะไรพัง ที่ไขหัวเทียนเหรอเนี่ย โถ่เอ้ยฉันหยิบกระเป๋าใบผิดมาเหรอเนี่ยนี่มันกระเป๋าซ่อมรถญี่ปุ่นนะฮะ ปะโถเอ้ยเอาใหม่ได้ไหม โหคุณ รถอะไรก็สายลมเดียวกันทั้งนั้นแหละรถผมเสียอยู่น่ะผมซ่อมเสร็จผมจะรีบไปเลย
ปึ๊บ โอเคปึ๊บแล้วก็พูดกับตัวเองพูดเลยสักวันนะ
ไม่ให้มองรถก่อน
มองรถ
รถขับหนีอ่ะมอง
มองไป
เอายัง
อ่ะ3 2 1มองตาม เฮ้ยมองรถไปฝั่งนู้น
เอาเหรอ สักวันเถอะ ฉันจะขี่พอร์ช RWB มาโชว์แกให้ได้
โอเค
ตัดไปฉุดไปได้ปะ
เอ้ย นี่แกจะไม่ยอมติดที่ฉันจริงๆเหรอเนี่ย เอ้ย บึน
ไม่เดี๋ยว
ทำไมเราถึงโง่ขนาดนี้นะ
ยัง
ที่ล่มๆทำไมเราไม่ไปซ่อม กูก็ทำอยู่ท่าเดียวเนี่ยสังคมสมัยนี้มันเป็นอะไรกันไปหมดนะมีแต่คนพูดจาอะไรก็ไม่รู้ไม่เคยไปทำอะไรให้ใครก่อนเลยทำไมต้องไปเจอเรื่องนี้กลางถนนตลอดเลยด้วยรั่วไปหมดเลยเฮ้ยยิ่งเล่นยิ่งรั่วลุงน่านคุณนะเนี่ยเด็กบางสีเมืองวะลุง
เฮ้ยขอแรงกว่านี้ดิ
รถเสียดิลุงซ่อมมานานแล้วเนี่ยหน้าลุงหน้าคุณนะเนี่ยลุงเด็กนนท์มะเนี่ยอยู่บางสีเมืองหรือเปล่าใครจะไปคิดว่าคุณลุงคนนั้นจะมีหัวเทียนที่เราตามหาอยู่ ขอบคุณลุงมากนะครับ ไม่คิดเลยว่าคนอย่างลุงจะช่วยผมได้ ขอบคุณลุงจริงๆนะครับ โหมือใหญ่อยู่นะ เธอทิ้งฉันไปจริงๆเอ้ยเอาโอเคใหม่
อินหน่อยอินเลยอินเลยเศร้าเลย
นี่เธอทิ้งฉันไปใช่ไหม เอาใหม่ นี่เธอจะทิ้งฉันไปใช่ไหม อย่างนั้นฉันห้ามไม่ได้เลยนะ
ในเมื่อฉันไม่มีความหมาย
ในเมื่อฉันไม่มีความหมายสำหรับเธอขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยในเมื่อฉันไม่มีความหมายห้ามไปมันก็เท่านั้น
อ๋อ
โอเค
โหกูไม่ได้เนื้อ
เดี๋ยวกูบอกเลยไง
โอเค
3 2 1หันมา
ที่เธอจะทิ้งฉันไปใช่ไหม อย่างนั้นฉันห้ามไม่ได้นะ
ในเมื่อฉันไม่มีความหมาย
ในเมื่อฉันไม่มีความหมาย
ห้ามไปมันก็เท่านั้น
ห้ามไปมันก็เท่านั้น
สะบัดมือ ไป ดึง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 3 2 1เศร้าด้วยเศร้านะ
อยากจะขอร้องเธอสักครั้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ดิไม่เอาอย่างนี้สิไม่เอาร้องเลย อยากจะขอร้องเธอสักครั้ง
มา
พูดกับตัวเองอ่ะ
โอเค ฉันอยากจะขอร้องเธออีกครั้ง
รักที่ฉันเคยให้
รักที่ฉันเคยให้
เก็บเอาไว้ที่เธอได้ไหมเก็บเอาไว้ที่เธอ
เก็บเอาไว้ที่เธอได้ไหม
แม้เธอจะไม่ต้องการ
แม้เธอไม่ต้องการแล้วอ่ะ
ก็ได้ก็ไปจำเอาไม่ต้องซีเรียส
ไปจำเล่นๆแม่ง
เฮียขอเพลงหน่อยครับพี่ตูน
อ่ะพี่ยอดโซโล่ได้เลย
บุกนี้เลยบุกนี้
ละครคุณธรรมไอสัตว์ แล้วดูสายรัดคางไอสัตว์
อะไรเอาใหม่เหรอ
ไม่
เอายังอ่ะ เอาเลย รถอะไรอ่ะ ยังขี่ได้เหรอเนี่ย โอ้โห สภาพคนกับสภาพรถนี่ไม่ได้ต่างกันเลยนะ นี่มันเศษเหล็กหรือเปล่าเนี่ยเขายังใช้วิ่งกันอยู่อีกเหรอ อีอย่างนี้ไม่ไปด้วยหรอกนะรู้จักไหมรถสตาร์ทมือระบบไฟฟ้าทั้งคันน่ะ นี่อะไรอ่ะ มีแต่น้ำมันเครื่อง อีไปดีกว่าไม่อยากคุยด้วยหรอกกับคนขี่รถแบบเนี้ย ไอ้ยา ข้าวรถมาทิ้งแล้วนะโอ๊กรัวเนี่ยไอ้เอาใหม่ เล่นแรงไปหน่อย เล่นแรงไปหน่อย
ไม่ต้องเร็วไม่ต้องเร็วไม่ต้องเร็ว
ไอ้ยา ใครสั่งให้เอารถคันนี้มาทิ้งหน้าบริษัทอ้วนอ่ะมังซีซอซึ่งเกลากาเลยเอาออกไปเดี๋ยวนี้นะอย่ามาไว้หน้าบริษัทอ้วนนี่มันดูไม่ดีเลยนี่รถหรืออะไรเนี่ยสเลงบางอ้วนยังดีกว่าลืออีกโอ้ไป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  อย่าจอแหงอีกนะ อย่าจออ้อจอดิบ โอ้โห เอ้ย เราไม่ต้องไอ้นั่นก่อนป่ะ
เอาก่อนก็ได้เดินมาเดี๋ยวผมส่งให้
โอ้โห ไอ้นุ่ม นี่เอ็งขี้แผ่น HB48 เลยเหรอ น่าจะช่วยเหลือกันได้นะถ้าอย่างงี้ นี่ ติดเคาะ
มัน
นี่มันแผ่น HB48 นี่แต่งโอสคูเลยโอ้โหนี่เอ็งกอบมาจาก70 80เลยปะเนี่ยหรือ60 40 30สักศูนย์ละ ใช่ไหม
เป็นหมอนไรสัตว์เหนื่อยอะไรเหี้ย
เอาไงเอาใหม่เหรอ
ได้อยู่ได้ นี่แค่ชุดเกาะที่แค่ชุดเกาะทาน ไป
นี่เขาว่านี่เองนี่หาหัวเทียนอยู่แน่เลยไม่มีอะไรพังนะหัวเทียนแน่ๆเลย
ไม่เอา
ไม่มีอย่างอื่นหรอกหัวเทียนยังไงก็หัวเทียนนี่ถ้าไม่ใช่หัวเทียนนี่ให้ทีบหัวเลยหัวเทียนยืนยันเลยยังไงก็หัวเทียนนี่
มันนี่ไปใต้ซะแล้ว
แล้วไงต่อแน่นอนเลยหัวเทียนเนี่ยหัวเทียนแน่ๆหัวเทียน เชื่อหนาหัวเทียน ไว้เจอกันไหมไอ้หนุ่มอะไรลุงเยอะ ไว้เจอกันไหมไอ้หนุ่มหัวนงหัวน
หัวนม
ได้อยู่เนียนอยู่ เนียนอยู่เนียนอยู่เป็นผู้หญิงอยู่ถ่ายครึ่งหลังอะ ทำไมแต่งหน้าไม่แรงเลยวะ
นี่อ่ะมาเล่นเองไหมล่ะ
แต่งหน้าขอแรงกว่านี้ดิ
สภาพโคตรเหี้ยเลย หมาม่วงอ่ะ
เดี๋ยวตัวสุดท้ายแล้วไอ้สัตว์ ไหวดิเอาให้ไหวดิตัวนี้ไหวปะไม่ไหวเหรอ
ไม่ไหว
ไหวดิไหว
ไอ้เหี้ยแหละ
ไหวไหวไหว
กูไม่อยากเล่นแล้วเนี่ย
เร็ว
แล้วเสือกคิดตัวที่ห้าต้องเป็นเมียเขาด้วยนะเดี๋ยวต้องมาเล่นเป็นเมียตัวเองเนี่ยอย่าทำตามนะผมว่าแหละ
อัดยัง
ไปยังโอ้ยเย็ดแม่ขี่จังเลยสัตว์รถเนี่ย เพิ่งไปรอหนูด้วยลุงเท่จัง
ไอสัตว์เลยมาร์ค
อะไรนะ ไป
เลยมาร์ค
จะมาจับฉัน อยู่กับอาชาเหล็กของเธอไปเถอะ คุณลุงอย่าเพิ่งไปหนูขอไป
แค่ตรงนี้
สามมาอีกแล้ว คุณลุงอย่าเพิ่งไป ให้หนูไปด้วยหนูเบอร์อีนี่เต็มทนแล้วรถมันพังอยู่เรื่อยเลยให้หนูไปด้วยนะ อย่ามาจับฉัน มึงอยู่กับอาชาเหล็กของมึงไปเถอะใครจะอยู่ก็อยู่แบบเนี้ยมึงขี่เศษเหล็กชัดๆกูไม่มีทางอยู่กับมึงหรอก รถบรรทุกเนี่ยเห็นไหมกูอายเขาแค่ไหนกูไปกับลุงดีกว่าลุงรอหนูด้วย